สวัสดีค่ะ ชาวเพจดวงดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็กลับมาพบกับน้ำอบอีกแล้วนะคะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้นั่นก็คือ ราศีไหนที่จะเป็นราศีที่เนื้อหอมมาก มีแต่คนเข้ามานะคะ มีแต่คนรุมจีบ คนโสดเนี่ยต้องรอดูคลิปนี้กันแล้วนะคะ มากันที่ราศีแรกนะคะ ราศีแรกที่จะมีคนรุมจีบเยอะมากนั่นก็คือ ราศีพฤษภค่ะอ่ามาดูกันเลยนะคะ ราศีพฤษภนะคะได้เก้าถ้วย ซึ่งเป็นไพ่ของคนที่มีเสน่ห์แรงมากๆ เออ มีเสน่ห์แรงมากๆ แต่ถามว่าคนเข้ามาเยอะอะถามว่ามีคนจริงใจหรือเราจริงใจกับเขาไหม ก็อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ คือแต่มันการันตีว่าคุณอะค่อนข้างเสน่ห์แรง มีคนเข้ามาเยอะ เพราะว่าคุณก็แบบหว่านเสน่ห์ไปให้เขาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะไม่เหงาแน่นอนค่ะ มาราศีที่สองนะคะ นั่นก็คือราศีกุม ราศีกุมนะคะ คุณได้ไพ่หนึ่งไม้ค่ะ ไพ่หนึ่งไม้เนี่ยเป็นโอกาสใหม่ๆ โอกาสต่างๆของของชีวิตคุณเลยว่าคะว่ามันจะเป็นไปทางในทางของแบบทางที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะจะมีคนเข้ามา ซึ่งคนนี้ก็ค่อนข้างจริงใจนะคะ ค่อนข้างแบบ take action ในการจีบคุณนะคะ เป็นการเปิดเผยอย่างจริงจังเลยว่าฉันชอบคนนี้ ฉันจะแบบ take care แล้วก็ treat คนนี้อย่างดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นคนนี้ work อยู่เหมือนกันค่ะ ต่อไปราศีที่สามนะคะ จะเป็นราศีของไพ่บุคคลแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่ะ มา มากันที่ราศีของคนที่ชอบหนุ่มๆวัยแบบขบเพาะดีไหมเออขาวๆตี๋ๆนะคะ นั่นก็คือราศีสิงห์นั่นเอง ราศีสิงห์นะคะ จะมีคนประเภทของ Page of Pentacles เข้ามานะคะ อย่างที่บอกเลยว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่านิสัยค่อนข้างเป็นเด็ก แต่ว่าในการเป็นเด็กของเขานะคะ ก็จะมีแบบการขี้อ้อนอะไรอย่างนี้ การที่แบบเอาใจ เออ แล้วก็แบบว่าหน้าแบบคุกคิกงิ้งงี้อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบความรักกันคุยกันที่แบบค่อนข้างหวานแหววนะคะ เป็นหนุ่มขาวตี๋นะคะ แล้วก็เพรียวสูงเพรียวนะคะ ใครชอบคนขาวตี๋นี่ก็ต้องรอ ต่อไปถ้าคนที่ชอบระดับโตขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ นั่นก็คือราศีธนูนะคะ congratulations ค่ะ คุณเนี่ยก็จะได้คนที่เอ่ออายุไล่เลี่ยกับคุณเอาอย่างนี้ดีกว่า ไล่เลี่ยกับคุณนะคะ ไม่ได้เด็กไปหรือก็ไม่ได้โตกว่าจนเกินไปนะคะ แต่ว่าข้อเสียของคนที่จะเข้ามาหาคุณคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใจร้อนแล้วก็ถ้าการจีบเนี่ยมันบางทีมันก็จีบแบบคุณอาจจะรำคาญไปนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ชอบคนที่ให้จีบแบบพุ่งชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้ก็ค่อนข้างอาจจะแบบตื้อนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ใครที่ชอบสายตื้อก็ รอคนนี้ไว้นะคะ สุดท้ายแล้วสำหรับคนที่มีสเปคสูงกว่า หนุ่มกว่า อายุสูงกว่าอะไรแบบนี้นั่นก็คือ กรกฎนั่นเอง คนที่ชาวราศีกรกฎนะคะ ก็จะมีหนุ่ม King of Wands นะคะ เป็นหนุ่มที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไร มีมาด แล้วก็มีฐานะการเงิน มีความคิดที่ค่อนข้างโตนะคะ ใครที่ชอบแบบฐานการเงินมั่นคงสามารถดูแลเราได้เป็นแบบ หรือว่าเป็นแนวแบบ daddy หน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ คนชาวราศีกรกฎก็ได้คนนั้นไปครอบครองค่ะ